สวัสดีครับ ศิษยานุศิษย์ของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ และสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่องสม เอส ทู M ครับ วันนี้หลวงตาบุญชื่น ยังอยู่ใน จังหวัดพะเยานะครับ และคืนนี้นะครับ พักจำวัดที่วัดหม้อแกงทองนะครับ ตำบลแม่กา อำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับ เรามาชมช่วง ก่อนเข้าวัดนะครับจนไปถึงวัดเลยนะครับคลิปนี้ บริเวณ ใกล้ม มหาวิทยาลัยนะครับมหาวิทยาลัยพะเยา มาถึงตรงนี้ก็ หลวงตาท่านเจอ เด็กก็จะมาให้ทีมงานมอบขนมให้ มีพนักงาน ร้านค้าร้านเซเว่น ผ่านเข้ามาอย่างนี้ก็จะมีประชาชนเยอะหน่อยครับ หลังจากเมื่อช่วง เที่ยงนะครับหลวงตาเข้ามาในเขต ตำบลนะครับตำบลแม่แม่กาเทศเทศบาลตำบลแม่กา และในตำบลนี้ก็เป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัย พะเยานะครับ มหาวิทยาลัยพะเยานี่จะอยู่ฝั่งฝานะ มาถึงตรงนี้มี ปรากฏการณ์ที่ ดูครับ หลังจากที่ร้อนเปรี้ยงๆมาตลอดทางนะครับ มีเมฆนะครับมีเมฆ บดบัง พระอาทิตย์ ให้ได้ร่มเย็นครับได้ร่มกันครับ ก็ไม่ได้เป็น อาทิตย์ทรงกฎใดๆเลยครับก็เป็นเมฆ มาบดบังดวงอาทิตย์ ก็เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจครับ ท้องฟ้าจะใส แดด จ้ามาทั้งวัน พอหลวงตาเดินผ่านมาช่วงนี้ประชาชนเยอะๆก็ได้ร่ม แดดร่ม คลายร้อนกันได้บ้าง ดูครับประชาชนเยอะมาก ก็จะมี น้องๆนักศึกษา มาตั้งแถวก็เข้า เข้าแถวนะครับเข้าแถวรอกราบไหว้หลวงตาบ้าง ยาวไปเลยครับ นี่ครับ ฝั่งฝานะครับแต่เป็นมหาวิทยาลัย พะเยานะครับอยู่ฝั่งทางด้านฝา จังหวัดพะเยานี่ก็หลวงตาก็ผ่านมานี่ ตลอดเส้นทางนะครับประชาชนก็มารอกันยาวอย่างเงี้ย ตลอดเส้นทางเลยดูครับหลวงตาท่าน เจอ น้องน้องครับ น้องตัวเล็กก็หลวงตาท่านก็ให้นำนม มาให้ อย่างคนที่ถวายอยู่ใกล้ๆเนี่ยหลวงตาท่านก็รับถวายรับประเคนแล้วครับก็ ให้เป็นทานต่อเลยครับ เนี่ยครับ เพราะหลวงตาท่านไม่ได้เอาไปไหนอยู่แล้วครับนมที่ ท่านรับการถวายมาเนี่ยที่คนมาถวายครับท่านก็จะบริจาคเป็นทานต่อไป ผู้ที่นำมาถวายก็ได้บุญนะครับได้บุญแล้วได้ทานกันเห็นเห็นต่อไปเลยครับ มอบต่อเลยหลวงตาไม่ไม่เอาไปไหนนะครับ บางส่วนก็ไปตั้งโรงทานตอนเย็นนะครับในวัดที่หลวงตาท่านจำวัดนะครับ ก็มีชาวบ้านใกล้เรือนเคียงก็ หลวงตาท่านก็ใครอยาก ทานนมหรือว่าอะไรก็นำไปได้เลยครับ ให้ลูกศิษย์จัดการให้นะครับหลวงตาท่านไม่มา ยุ่งหรอกครับ ส่วน น้ำ สิ่งของที่บริจาคมาเนี่ยถ้าใครมาติดต่อเนี่ย คณะลูกศิษย์ โดยในตอนนี้ก็ ทั่วไทยนิวจะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนะครับ มีคนแจ้งความจำนงมาไปบอกหลวงตาก็หลวงตาก็เห็นเห็นควรก็ ให้หมดแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานเด็กเล็กโรงเรียน สถานที่ต่างๆผู้ป่วยติดเตียง หรือว่าวัดวาใดๆในบริเวณเส้นทางเนี่ย จะจัดงานหรือว่าอะไรเนี่ยมาขอได้เลยหลวงตาท่านบริจาคให้หมดแหละครับ แต่ถ้าอยู่ไกลๆก็นำรถมาเอาเองนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็มีหลวงตาท่าน หยิบให้ให้เลยครับดันมา มาถวายท่านเนี่ยท่านก็ให้เลย ท่านเป็น เราเห็นเนี่ยพระผู้เมตตาโดยแท้เลยนะ เจอ หญิงท้องหญิงตั้งครรภ์เนี่ยท่านท่านจะเมตตามากจะให้นมบำรุง เป็น เรื่องที่ น่ายินดีมาก กับผู้ที่ได้รับนะครับ เป็น สิริมงคลแก่ชีวิต และเรื่อยมาถึง ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณ ฝั่งตรงข้ามกับปากทางเข้าวัดนะอยู่คนละเลนนะเนี่ยดูเจอให้นมกันเยอะๆเลยครับ ดูชาวบ้านครับนำ พวงมาลัยดอกไม้มาไหว้กัน หลวงตาจะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะนี่ขาล่องเข้า จากจากทางเหนือลงเข้าไปไปเข้าเข้ากรุงเทพนะคือ ถนนพหลโยธินนะ ขาเข้าเข้าเข้าไปทางกรุงเทพวิ่งเข้าไปทางกรุงเทพ ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามนะวัดเนาะปากทางเข้าเดี๋ยวหลวงตาจะข้ามนะครับ ข้ามไป จำวัดนะครับวัดหม้อแกงทอง ตำบลแม่กาอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับวัดนี้จะอยู่เนินเอ่ออยู่บนเนินเขาขึ้นไปนะครับ ข้ามเลนไปฝั่งนู้นนะครับ พรุ่งนี้ตามระยะทางแล้วน่าจะข้ามไปจังหวัดลำปางนะครับก็ชมกันครับว่าจะข้ามไปถึงตรง เวลาใดตรงไหนนะครับ นี่ครับข้ามถนนข้ามสองเลนมา เข้าปากทางเข้าวัด ก็ขอประชาสัมพันธ์กันว่า อีกหลายวันนะหลวงตาจะถึงนครพนมอย่าได้นำปัจจัยมาถวายนะครับ ไม่มีอะไรถวายก็นั่งลงอธิษฐานจิตก็ได้เลยครับ หลวงตาท่านไม่ได้ประสงค์ ที่จะ รับของถวายใดๆทั้งสิ้นนะแต่ในเมื่อประชาชนศรัทธาท่านก็ จะรับเพียงน้ำนม แล้วก็บริจาคต่อไปครับพวกยายาเวชภัณฑ์แก้ปวดตัวปวดหัวตัวร้อนอะไรแบบเนี้ย ของมีค่าปัจจัยนี้ท่านไม่รับนะครับติดมีค่ามากๆนะ คณะลูกศิษย์ก็ไม่รับนะ เนี่ยดูดูหลวงตาท่านเดินขึ้นนะเป็นทางเนินขึ้นขึ้นไปเนินเขานะดูครับหลวงตาเดิน ถ้าเป็นเนินเนี่ยโล่งๆเนี่ยหลวงตาจะเดินไวมาก เป็นเนินขึ้นไปครับ ตรงนี้มี คนชรามาหลวงตาท่านก็สั่งให้นำนมมาให้เลยครับ ให้ทุกคนเลยครับ ตรงนี้คณะลูกศิษย์กลัวหลวงตาหกล้มก็คอยดูทางให้ ตรงนี้จะเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเข้าไปครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปบริเวณวัด ก็มีคณะลูกศิษย์คอยดูแลตลอดทาง หลวงตาท่านอายุมากแล้วนะ ถ้าล้มไปหรืออะไรไปเนี่ยจะลำบากนะครับ ที่เดินเวลาหลวงตาท่านเดินนะที่มีคนเอาผ้าปูเนี่ยก็ปูให้เรียบๆนิด และอีกอย่างหนึ่งก็ ที่เราเห็นบางครั้งผ้าติดติด เท้าหลวงตาเนี่ย จะเป็นการบางทีก็ติดพลาสเตอร์นะพลาสเตอร์ที่หลวงยาหลวงตาท่านปิดแผลเนี่ยเป็นพลาสเตอร์ยางโดนความร้อนมันก็จะเหนียวเหนียวก็จะเดินเดินไปเหยียบผ้าก็จะติดติดผ้าขึ้นมาไม่ไม่บางครั้งก็มองเป็นเหมือนสะดุดผ้าไม่ใช่ไม่ใช่สะดุดผ้านะพลาสเตอร์ยางมันติด ส่วนชาวบ้านก็ปูเรียบร้อยอ่ะ ดูแลดีๆนิดพวกมีเพื่อผ้ามีกระดุมอะไรนี้ก็อย่ามามาเสื้อนะ จะให้หลวงตาเหยียบถ้ามีกระดุมก็อย่าได้มาปูนะครับ นี่นะครับหลวงตาท่านจะจำวัดที่นี่นะครับข้างหน้าหนูครับฝามือ วัดหม้อแกงทองนะครับ ตำบลแม่กาอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับนี่ครับ บนเนินเขาเย็นนี้ก็มาฟังหลวงตาบุญชื่นสวดมนต์กันเช้าก็มาตักบาตรกันครับ หลังจากทำบุญเสร็จแล้วหลวงตาก็จาริกธุดงค์ต่อ นี่ครับ กดติดตามกันไว้นะครับช่องสม เอ ทู M เราจะนำข่าวมาแจ้งให้ทราบแบบนี้จนฝ่าจะ อีกนานนะฝ่าจะถึง จังหวัดนครพนมนะน่าจะเป็นเดือนนะ นี่นะครับหลวงตาท่านเข้าไปจำวัดที่นี่นะครับ พระอุโบสถสวยมากนะครับ ตอนนี้เข้าไปกราบพระอุโบสถก่อนนะครับส่วนจะจำวัดบริเวณใดก็ ชม แล้วแต่ลูกศิษย์ นี่ครับ วัดที่สวยมากขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมมา สวัสดีครับ